ห้า อันดับข่าวฮิตประจำสัปดาห์ของสำนักข่าว NEWSPLUS มาดูกันว่ามีข่าวไหนกันบ้าง อันดับที่ ห้า แบมแบม บินไทยแถลงเปิดรายการเรียลลิตี้ แจงให้กำลังใจลิซ่าเจอดราม่าบอกผ่านไปได้
กลับมารอบนี้นะครับผมเป็นมาเพื่อ Real Thai ก็เป็น Real Thai โดยเฉพาะแล้วผมก็คือมาก่อน สอง วันแรกถ่ายในสตูดิโอครับผมเหมือนกับเป็น อี พี พิเศษเพื่อคนไทยโดยเฉพาะครับผมถ่ายกับดีเจนุ้ยพี่พี่นุ้ยนะครับผมแล้วก็พี่จักจั่นแล้วก็พี่นิกกี้อย่างเงี้ยครับสามคนครับผมแล้วก็วันนี้
รายการครั้งนี้มันเป็นรายการรูปแบบมันยังไงครับ
รายการรูปแบบคือธรรมชาติเลยครับแบบเรียลิตี้เลยครับผมคือไม่แต่งหน้าไม่ทำผมนะครับผมผมเป็นเพื่อนกับพี่ฤทธิ์อยู่แล้วครับผมผมก็ติดต่อพี่ฤทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วผมก็บอกว่าแบบเออก็ให้กำลังใจพี่ฤทธิ์เขาไปครับผมแต่คือจริงๆผมพอผมดูข่าวแล้วจริงๆมันมันเป็นเรื่องเล็ก ๆ เลยครับผมมันไม่ใช่เรื่องใหญ่คือ มันเป็นแค่คนสองสองคนสามคนเองครับผมผมแบบแค่คนสิบคนเนี้ยผมว่ามันทำอะไรพี่ฤทธิ์ไม่ได้อยู่แล้วครับผมพี่ฤทธิ์เขามีคนรักพี่ฤทธิ์เขาเยอะกว่าอยู่แล้วผมแล้วแบบ
อันดับที่ สี่ ธัญญ่ายินดีเบล ลูกพี่ลูกน้องเป๊กสัญชัย แต่งแท็คภรัณยู แอบตกใจไม่รู้ทั้งคู่คบกัน
ไฮโซเบลที่แต่งงานกับพี่แท็คเขาบอกว่าเป็นญาติกับเรา
คือวันนี้มันมีข่าวออกมาบอกว่าเป็นน้องสาวพี่เป๊ก แล้วก็เป็นปุ๊กปุ๊กกี้น้องสาวพี่เป๊กที่แต่งงานแล้ว แล้วก็หย่าแล้ว มีลูกสองคนแล้วก็เหมือนมาแต่งงานกับแท็กจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ปุ๊กกี้ก็ยังอยู่กับครอบครัวดีนะคะ ส่วนคนที่แต่งงานก็คือน้องเบล ซึ่งน้องเบลเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่เป๊ก
เรารู้หรือถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่นี้ไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆตอนตอนเขาเป็นแฟนกันนะไม่เคยรู้เลย แต่มารู้ตอนที่คุณอาพี่เป๊กมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานแต่งงาน แล้วก็เชิญญาติๆไปงานแต่งงานค่ะ เมื่อวานนี้เป็นงานมีแต่ผู้ใหญ่ ส่วนงานเลี้ยงเดี๋ยวจะมีอีกวันหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะไปกันนะคะครอบครัวใช่
อันดับที่ สาม โอปอล์เชื่อลิซ่า blackpink ผ่านดราม่าได้ คนไทยส่งกำลังใจเต็มที่
เราเป็นพิธีกรรายการ แอล จี Entertainer เมื่อเป็นรายการที่ลิซ่าประกวดเมื่อสมัยเขาอยู่วงวีซ่าคูลซึ่งตอนนั้นน้องประมาณ แปดเก้า ขวบอะแล้วเราแก่แล้วอะพูดทำไม แล้วเราก็เห็นว่าคือเขาสู้มากเด็กคนนี้สู้มาตั้งแต่ตอนตอนนั้น แล้วก็รู้ว่าถ้าเขาชนะเขาจะได้ไป train ที่เกาหลี แต่เราต่างคนก็รู้ทั้งทีมงานทุกคนรู้สึกว่าไปเกาหลีมันไม่ง่ายเลยอ่ะ มันไม่ง่ายแล้วหนูอายุแค่นี้หนูจะไปฝ่าฟันได้ยังไงอะไรเงี้ย จริงๆดราม่ามันไม่ได้ใหญ่โตหรอก มันเป็นมุมมองของคนแค่ไม่กี่คน ซึ่งมันไปกระทบ กระทบแน่ๆแหละกับคนที่รักลิซ่าหรือหลายๆคนที่มันมองแง่ที่มันลึกกว่านั้น เราจะไม่ขอพูดอะไรมากนอกจากให้กำลังใจลิซ่าปอเชื่อว่าทุกคนต่อให้ไม่ชอบน้องยังไงก็เถียงไม่ได้หรอกว่าน้องไม่เก่งอะ
อันดับที่ สอง ชูษี เชิญยิ้มเปิดใจดราม่าหลังโพสต์ฉะลูกสาวบอกอยากให้เป็นเด็กดีไม่ก้าวร้าว
สวัสดีครับ ให้ชมไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ ไม่ต้องติไม่ต้องติงนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ปมที่สุดในชีวิตของผมชูษี เชิญยิ้มนะครับ เกี่ยวกับครอบครัวของผม เสียใจ ครอบครัวของผม มีไหม เมียใหม่ หาเงินไปประกันให้เมียเก่า ดูแลครอบครัวของเขาตลอดเวลา อันนี้ไม่ใช่ล้ำเลิกบุญคุณ ย้อนไปกดชีวิตประวัติชูษีได้ ว่าเคยช่วยใครมาบ้าง ผมเสียใจสำหรับลูกของผม ผมเข้าใจ คุณรักยาย คุณรักแม่ คุณกตัญญู ผมเข้าใจ คุณเป็นเด็กดี ที่เป็นเด็กกตัญญู แต่คุณต้องแยกแยะ ชั่วดีผิดถูก อย่าเข้าข้างครอบครัวของตัวเองตลอดเวลาว่าตัวเองถูกตลอด เข้าใจครอบครัวคนอื่นบ้าง ในเมื่อคุณมองผมกับครอบครัวผมปัจจุบันนี้เป็นคนเลว เป็นคนไม่ดี ไม่เป็นไร ต่อจากนี้ไป ต่างคนต่างอยู่ ชีวิตคุณเป็นยังไง ผมไม่สน ชีวิตผมเป็นยังไง คุณก็ไม่ต้องมาสนใจผม ตายก็ไม่ต้องมาเผากัน ในเมื่อมึงรักยายและแม่ของมึง มึงก็ไปอยู่กับยายกับแม่มึง สำหรับพ่อของมึงคนนี้อาจจะไม่ได้เลี้ยงมึงมาตั้งแต่เล็ก แต่กูดูมึงมาตั้งแต่เล็กจนโต และปัจจุบัน จนเดี๋ยวนี้ ตลกทั่วประเทศ เขาบอกว่ามึงเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิม เป็นเด็กที่ก้าวร้าว ลงเฟซด่าคนนู้นด่าคนนี้ จนกูต้องอาย นี่หรือลูกของกู นี่หรือลูกของชูษี เชิญยิ้ม ในเมื่อมึงคิดแบบนั้น มึงก็ไปอยู่กับครอบครัวมึง ยายมึงแม่มึง สำหรับพ่อของมึง มึงไม่ต้องมาคิดถึงกู และต่อจากนี้ไปมึงกับกูคือไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่พ่อลูกกัน ตายไม่ต้องมาเผากู ขอให้มึงโชคดี ขอให้มึงโชคดี สวัสดี
อันดับที่หนึ่ง น้องวันใหม่ปล่อยโฮ ห้ามเฮียบอย ปกรณ์มีแฟน บอกไม่เคยเห็นพาสาวเข้าบ้าน
ไม่อยากให้มีแฟน
ทำไมอ่ะ ใครๆก็อยากให้เฮียมีทั้งนั้นแหละ
หนูก็จะล็อกไว้ในบ้าน
หรอทำไมถึงไม่อยากให้เฮียมีเพราะอะไรอ่ะ
อืมก็อยากอยู่กับเฮีย
เอ้าเฮียมีแฟนก็ไปอยู่กับเฮียได้ไปเที่ยวกับแฟนเฮียก็ได้
ไม่ ไม่ชอบ
ตาคอทำไมอ่ะอ๋อห้ามมีไม่มีไม่มีไม่มีโอเคเออเออไม่มีไม่มีไม่มีเออ ไม่มีไม่มีไม่มีอยู่กับวันใหม่เล่นกับวันใหม่ โอ้ แซวเล่นโอ้พี่พี่ก็แซวเล่น พี่พี่ก็แซวเล่นโอเคไม่มีแท็ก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  แท็ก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  สัญญาสัญญา สัญญาโอ้ยอดมีแล้วเนี่ย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปกินโกเบไปกินโกเบ